สวัสดีครับ ผมไทยศิลภพและนี่คือ The Generation Shortcut นะครับ เพราะผมเชื่อว่าเกมจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิงชิ้นหนึ่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเกมกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะกลายมาเป็นโซเชียลมีเดียที่คนเจเนอเรชันใหม่เลือกใช้ด้วยครับ และเป็นที่มาที่ว่าวันนี้นะครับจะนำเอาบทความดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกมของเราเนี่ยมาสรุปแล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นบทความจากทางเว็บไซต์ The Conversation นะครับ โดยมันจะเป็นบทความเกี่ยวกับการนำเอาองค์ความรู้ที่เขาเรียกกันว่า Cognitive Science มาช่วยทำให้เกมเนี่ยมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ผ่านการทำให้ตัวละครเนี่ยมีประสบการณ์ภายในจิตใจที่มันหลากหลายแล้วก็สมจริงมากขึ้นกว่าเดิมฟังดูค่อนข้างน่าสนใจใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกเขาเกริ่นก่อนนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเกมถือเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับก็คือมันสูงกว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมภาพยนตร์กับเพลงรวมกันซะอีกนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยตลาดของอุตสาหกรรมเกมนะครับมันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมากๆ แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยตอนที่สถานการณ์มันกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แน่นอนครับว่าอุตสาหกรรมเกมต้องเจอกับความท้าทายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการหดตัวลงของตลาดนะครับที่มันทำให้เกิดการ lay off พนักงานจากหลายๆบริษัทนะครับรวมถึงมีการปิดสตูไปอีกหลายแห่งมากมายนะครับอย่างที่พวกเราได้ทราบกันดี และด้วยความที่ตลาดมันเป็นแบบนี้นะครับในแง่นึงเนี่ยมันก็เลยทำให้ทางผู้พัฒนาเกมนะครับเขาต้องพยายามที่จะสร้างประสบการณ์การเล่นเกมให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะดึงดูดกลุ่มผู้เล่นให้ยังอยู่กับพวกเขาถูกไหมครับโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับองค์ประกอบในเรื่องของงานภาพนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกรูปลักษณ์ของตัวละคร หรือว่าพฤติกรรมของตัวละครภายในเกม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่นักพัฒนาส่วนใหญ่เนี่ยเขามองข้ามไป หรือว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญมันมากเท่าที่ควรนะครับมันก็คือเรื่องของประสบการณ์ภายในจิตใจของตัวละครนะครับหรือที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า inner experience ครับโดยคำว่า inner experience นะครับถ้าจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือประสบการณ์ต่างๆนะครับที่มันปรากฏขึ้นมาภายในจิตใต้สำนึกของเรา หรือว่าของตัวละครภายในเกมนะครับยกตัวอย่างเช่น ความจำนะครับเสียงในหัว หรือว่าพวกอารมณ์ความรู้สึกอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งในแง่นี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ที่เขาเรียกกันว่า Cognitive Science เนี่ยซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับจะเข้ามาช่วยนั่นเอง โดย Cognitive Science นะครับมันจะเข้ามาช่วยให้ตัวละครภายในเกมเนี่ยมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น และมันก็จะทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมของเรานะครับมันแตกต่างออกไปจากเกมที่เราพบตามท้องตลาดนะครับถึงแม้ว่าหลายๆเกมเนี่ยจะมีภาพที่มันสวยมากๆใช่ไหมครับมีกราฟิกที่มันสมจริงสุดๆไปเลย แต่หลายครั้งนะครับเวลาที่เราเล่นเกมนั้นเนี่ยเรากลับรู้สึกไม่ได้แตกต่างอะไรเลยกับเรานั่งดูหนังอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเกมมันควรจะมีประสบการณ์ แล้วก็มีศักยภาพที่มันดีกว่านี้นะครับแต่ทีนี้คำถามต่อไปนะครับแล้ว Cognitive Science เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยให้ตัวละครภายในเกมมีความสมจริงมากขึ้นยังไงได้บ้างคำตอบก็คือ มันช่วยทำให้ประสบการณ์ภายในจิตใจของตัวละครในเกมเนี่ยมีความหลากหลาย และก็มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วเวลาที่เราเล่นตัวละครภายในเกมนะครับ แล้วตัวละครนั้นเนี่ยมันมีฉากที่แบบมันนึกถึงภาพในอดีตนะครับ หรือว่ามีความทรงจำในอดีตโผล่เข้ามา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาพเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นภาพขาวดำใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่ Cognitive Science นะครับ มันจะเข้ามาช่วยทำให้เรารู้ว่าความทรงจำของคนเราจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ มันอาจจะมีภาพที่เป็นภาพเบลอบ้างนะครับ อาจจะเป็นภาพแบบมีสีบ้างก็ได้ อาจจะไม่ใช่ขาวดำไปซะหมด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาความรู้เหล่านี้นะครับไปปรับใช้กับเกมเนี่ย แน่นอนว่าเกมมันก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเสียงในหัวของตัวละครครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเกมส่วนใหญ่มันก็จะมีรูปแบบของเสียงในหัวเนี่ยอยู่เพียงแค่รูปแบบเดียวเท่านั้น ก็คือมันจะเป็นเหมือนพูดกับตัวเองอยู่ภายในใจใช่ไหมครับเราก็จะได้ยินเสียงของเราสะท้อนออกมา แต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเสียงในหัวนะครับมันมีหลายแบบที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นไอการพูดคุยกับตัวเองเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเป็นการแบบคิดวางแผนอะไรทุกอย่างอยู่นะครับออกมาเป็นภาพออกมาเป็นแบบว่าเป็นกราฟเลย หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะพยายามยับยั้งอารมณ์ของเราอยู่ภายในหัวก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเกมในท้องตลาดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นัก แต่มันก็จะมีนะครับเกมที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของประสบการณ์ภายในจิตใจของตัวละครนะครับยกตัวอย่างเช่นเกมแนว text based ที่มีชื่อว่า Disco Elysium ครับที่เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวละครที่มีสภาพจิตใจไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับแต่ทั้งนี้แล้วเนี่ยเกมตัวนี้นะครับมันก็ยังมีข้อจำกัดในการที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ภายในจิตใจที่หลากหลายให้พวกเราได้สัมผัสนะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hellblade ครับที่เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวละครที่มีประสบการณ์ภายในจิตไม่เหมือนคนอื่น อย่างเช่นอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆในหัวของตัวละครนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าคนที่เขาเป็นโรคจิตประเภทนี้เนี่ยเขามีประสบการณ์ทางจิตใจเป็นยังไงบ้างนะครับผ่านการที่เราเนี่ยเข้าไปเล่นตัวละครนั้น และสุดท้ายนี้นะครับการที่เกมให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากมันจะทำให้เกมมีความสมจริงมากขึ้นแล้ว มันยังทำให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลิ้มลองกับประสบการณ์อะไรที่มันแปลกใหม่นะครับหรือว่าที่มันแบบสมจริงใกล้เคียงกับชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะพลาดบทความสั้นๆดีๆเกี่ยวกับเกมแบบนี้ที่ผมจะเอามาสรุปแล้วก็มาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ